นะคะ เราจะมาใส่น้ำเปล่ากันก่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าแค่ครึ่ง ครึ่งหม้อนะคะ ก็คือเราจะมาต้มเส้นก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็เราจะมาใส่เกลือเพื่อให้รสชาติเส้นเขามีรสชาตินะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะแยะอะไรมากมายนะคะ แค่ต้มเกลือใส่น้ำเปล่าเฉยๆนะคะ สำหรับเส้นนี่ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ ชอบเยอะหรือว่าครอบครัวใหญ่ก็อาจจะใส่ใหญ่ใส่เยอะอะไรประมาณเนี้ย แต่สำหรับจุ๋มแค่ สองสาม คนใส่เท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะประมาณ เอ่อ ออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะ ต้มเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ได้ประมาณสามที่นะคะเนี่ย
มาค่ะ มาดูขั้นตอนการผัดนะคะ อันดับแรก ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ให้เดือดเล็กน้อยนะคะ พริกขี้พริกขี้หนูหรือพริกสดนะคะ และกระเทียมโขลกนะคะ ให้หยาบๆ เราจะเอามาผัดให้เขาหอมนะคะ อ่าชาค่ะชาเสียงชาเล็กน้อย อาจจะไม่แรงนะคะ เล็กน้อยค่ะ เราจะมาผัดให้เขาหอมนะคะอันดับแรก เพราะว่าผัดขี้เมานี้เราต้องการความเผ็ดร้อนแล้วก็ รสชาติเข้มข้นนะคะ จะผัดให้เขาหอมนิดนึงนะคะ สีสันนะคะ หอมแล้วนะเนี่ย ดู เดือดแล้วนะคะ อันนี้คือสปาเกตตี้ที่จุ๋มลวกแล้วนะคะ แล้วก็คืออุปกรณ์นะคะซีฟู้ดค่ะ เราจะมาใส่อะไรเอ่ย อันดับแรกนะคะ ใส่ซีฟู้ดลงไปก่อนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหมูหรือจะเป็นไก่ ถ้าบางคนไม่ใส่ซีฟู้ดก็อาจจะใส่เป็นหมูนะคะ หรือว่าไก่ตามชอบเลยนะคะ แต่วันนี้จุ๋มทำเป็นซีฟู้ดให้นะคะ เราจะผัดเครื่องเขาก่อนนะคะ ผัดให้เขาหอมก่อนนะคะอันดับแรก อุ้ยเหลือชิ้นหนึ่งค่ะ เสียดายขออนุญาตใช้มือ เสียดายเสียดาย โอเคเนาะ เราจะผัดให้เขาหอมแล้วก็สุกก่อนนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะมารอให้เขาสุกนะคะ ค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะหดตัวนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ เราจะตามด้วยเส้นสปาเกตตี้ที่เราลวกไว้แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไป โอเคนะคะ แล้วเรามาปรุงรสเลยนะคะด้วยหอยนางรมค่ะ หอยนางรมก่อนนะคะอันดับแรก แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวเค็ม ตามด้วยจุ๋มศรีจะใส่น้ำมันงานิดนึงนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ใส่ไม่เยอะหรอก แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เราก็จะมาผัดนะคะ ให้เข้ากันนะคะ โอ้โห กลิ่น ละอวนบ้านเลยค่ะ กลิ่นเนี่ย กลิ่น ชวนให้อร่อยค่ะกลิ่น พอดีมีเหลือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจุ๋มศรีขอใส่เพิ่มนะคะนิดนึง ใส่ให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ ง่ายๆนะคะ สปาเกตตี้ขี้เมานี่ง่ายๆ เรามาชิมกันค่ะ เสร็จแล้วนะ มาดูนะคะ อ่า อาจจะม้วนไม่เท่าไหร่ อืม จืดนะคะ จืด เดี๋ยวต่อด้วยนั้นหน่อย แต่เผ็ดแล้วนะคะ ใส่น้ำมันหอยหน่อยนะคะ ว้าว โอเค เสร็จแล้วค่ะ ต่อด้วยใบโหระพาค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่โหระพาปิดท้ายแล้วก็ใช่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะ สปาเกตตี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สามีและลูกก็มาพอดีนะคะ โอเค เสร็จแล้ว โอเคค่ะ ไปชิมกันค่ะ